นักเลงโตก็คือเหมือนกับว่าคนแบบอย่างเงี้ยประมาณอย่างเงี้ยนะครับ ก็ แล้วก็มีการทิ้งแขนนะครับ ก็เลยทำให้ ชาวบ้านขนานนามว่าเป็นพิมพ์นักเลงโตครับ แต่ จุดที่ผมจ่ายตังค์เนี่ย เพื่อนๆรู้ไหมว่าผมดูอะไร ครับสวัสดีนะครับ FC แฟนเพจอ้วนลอยฟ้าทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นวันที่แสนดีหนึ่งวันนะครับ ที่ผมได้นำเอา พระ ของ เจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีนะครับ ที่ผมเคารพรักนะครับมาให้เพื่อนๆได้ศึกษานะครับ แนวทางการดูพระแท้อย่างถูกวิธีนะครับ ก็เป็น พระสมเด็จวัดเกศชโยนะครับ พิมพ์7ชั้นแขนติ่ง หรือที่ชาวบ้านนิยมเรียกกันว่านักเลงโตนะครับ องค์นี้เลยครับผม ให้ท่านได้มาศึกษาพิมพ์ทรงนะครับ ได้เห็นความสวยงามและความเดิมของพระ7ชั้นนักเลงโตหรือว่าแขนติ่งองค์นี้นะครับ ก็มาศึกษาพิมพ์ทรงกันพร้อมเพรียงกันเลยนะครับ ที่ท่านได้เห็นด้านหน้านี้นะครับ ท่านเห็นไหมครับว่ามีความเดิมมากๆ เนื่องจากว่าผิวพรรณเนี่ยที่ท่านได้เห็นเนี่ยปกคลุมไปด้วยคราบไคลฝุ่น หรือว่าคราบ ความเก่าของ พระวัดเกตนะครับ พระวัดเกตเนี่ยนะครับเป็น พระ ที่พบเจอในกุนะครับ แล้วก็ตำนานเล่าขานต่างๆนานานะครับ ถึงอภินิหารความศักดิ์สิทธิ์นะครับ ที่เจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีนะครับ ได้สร้างไว้นะครับ แล้วก็เป็นพระที่ หลายๆท่าน ก็ทราบกันดีอยู่แล้วนะครับ ว่าพระวัดเกตเนี่ยก็หลวงปู่โตพรหมรังสีเราเนี่ยนะครับได้สร้างไว้ให้เพื่อระลึกถึงคุณบิดามารดานะครับ ซึ่ง ท่าน เหมือนประหนึ่งว่าท่านได้เกิดที่วัดเกศไชโย แล้วก็มาโตที่วัดอินนะครับ แล้วก็มาสิ้นวัดระฆังคำว่าเกิดวัดเกศไชโยคืออะไรก็คือว่าเป็นวัดบ้านเกิดของท่านนะครับ ที่ท่าน ได้สร้างแล้วก็ได้นั่ง ได้ฝึก มือหรือว่าได้ นั่งกรรมฐานอะไรต่างๆ ที่ณสถานที่แห่งนั้นนะครับ แล้วก็ได้มีการสร้างพระไว้เพื่อจะลงพุทธศาสนาให้ระลึกถึง พระพุทธเจ้า หรือว่าจะลงไว้เพื่อเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของคนที่ศรัทธาท่านนะครับ พิมพ์นี้นะครับก็ถือว่าเป็นพระที่ยังมีราคาที่ยังจับต้องได้ แล้วก็สวยๆก็ปัจจุบันนี้ขายได้ประมาณสักล้านกว่า อยู่ในราคาเรทประมาณล้านกว่าบาทนะครับ แล้วก็ถ้าสวยจัดก็ผมเห็นมีการซื้อขายกันถึง1.5 ล้าน อันนั้นคือสวยจริงๆนะฮะเห็นไหมครับที่ท่านเห็นเนี่ยคือเป็นซุ้มที่พาดขึ้นไป ความคมชัดของซุ้ม ความคมชัดของเส้นฐานนะครับนับได้เลยครับ1 2 3 4 5 6 7เห็นไหมครับตรงนี้ด้านล่างที่ท่านเห็นเนี่ยคือไม่ใช่เส้นฐานตรงด้านล่างที่ท่านเห็นเขาเรียกว่าเส้นขอบกระจก ขอบกระจกคืออะไรอันนี้คืออยู่ในซุ้มเรือนแก้วเห็นไหมครับอันนี้คือซุ้มเรือนแก้ว ด้านข้างแต่ถัดจากซุ้มเรือนแก้วไปเนี่ยเขาเรียกว่ากรอบกระจก เห็นไหมครับ ถัดจากกรอบกระจกไปเนี่ยเขาเรียกว่าเส้นบังคับพิมพ์มันจะมีเนื้อเกินออกไปแต่ถ้าเป็นพวกสมเด็จวัดระฆังบางขุนพรหมก็จะไม่มีเส้นกรอบกระจก จะมีแค่เส้นสเกลหรือว่าเส้นบังคับพิมพ์ วัดเกศไชโยเนี่ยก็เลยจึงเป็นพระที่เหมือนกับว่า อยู่ในกรอบ ในซุ้มระฆังแล้วก็อยู่ในด้านของกรอบกระจกด้วยนะครับ เห็นไหมครับตำหนิในแม่พิมพ์ก็คือจะมีแขนและจะมีติ่งและโดยส่วนใหญ่เนี่ยแขนเนี่ยจะขยับขยับก็จะทำให้เราดูแล้วเนี่ย ง่ายต่อการพิจารณาเห็นไหมครับมีการขยับขยับเห็นไหม ตรงนี้ก็มาเนี่ยก็จะเรียวเล็กลงมาเห็นไหมด้านแขนตรงนี้คือจะมีความหนาแต่ไหลลงมาด้านล่างตรงนี้ก็จะมี ความแตกต่างคือจะเรียวแขนด้านล่างเนี่ยเหมือนกับมือที่สมาธิเนี่ยก็จะเรียวเล็กส่วนด้านบนเนี่ยก็จะขยับขยับเช่นกันนะครับ นักเลงโตก็คือเหมือนกับว่าคนแบบอย่างเงี้ยประมาณอย่างเงี้ยนะครับก็ แล้วก็มีการทิ้งแขนนะครับ ก็เลยทำให้ ชาวบ้านขนานนามว่าเป็นพิมพ์นักเลงโตครับ เห็นไหมครับใบหูพระกันหรือใบหูเนี่ยมีความคมชัดมากๆติดคอติดหน้า ซุ้มเนี่ยก็ขยับและเนื้ออย่างเงี้ยครับเป็นเนื้อกระจกกระจกเนี่ยนะครับเดี๋ยวจะให้ ซูมขึ้นมาให้ท่านได้เห็นนะเนื้อกระจกกระจกอย่างนี้นะครับปัจจุบันของทำเลียนแบบเนี่ยยัง ไม่สามารถที่จะทำได้ เพราะว่า ผมคิดว่าเอาเป็นว่าผมเล่นพระเนื้อผงมานานจะพิเศษใส่ไข่ แต่เนื้อเนี้ยนะครับแม้กระทั่งคนที่ ซ่อมพระเองเนี่ยก็ยังพูดเลยนะครับว่าเป็นพระที่ ซ่อมมาแล้วก็ จับพิรุธได้ง่ายคือหมายถึงว่าซ่อมแล้วยังไม่สามารถที่จะทำเนื้อให้เข้ากันกับเนื้อเดิมได้ เนื่องจากว่าอย่างที่ผมบอกว่าเนื้อเนี้ยมันทำยากมากคือเป็นเนื้อแบบกระจกกระจกแบบติดน้ำมันนิดๆคือจะทำให้ คือของทำเลียนแบบเนี่ยแทบไปทำไม่ได้เลยแม้กระทั่งช่างซ่อมที่ผมบอกช่างซ่อมที่เขามีความชำนาญเชี่ยวชาญด้านการซ่อมพระเนี่ยยังไม่สามารถที่จะทำได้เลยนะครับเห็นไหมครับ นี่นะครับ และเพื่อนๆถ้าถามผมอ่ะเดี๋ยวผมจะมาทิ้งท้ายว่าจุดจ่ายตังของผมที่ผมดูในพระวัดเกต7ชั้น นักเลงโต ดูยังไงนะเดี๋ยวผมจะทิ้งท้ายเรามาพลิก ดูนะครับเนี่ยตรงนี้ก็คือฐานมีความคมชัดนะแหลมคมชัด นะครับมีความคมชัดมากๆเห็นไหมครับมีความคมชัดทุกชั้นเลยนะครับ ตรงเนี้ยจะเหมือนรากฟันเห็นไหม รากฟันเห็นไหมหน้าอกเนี่ยจะเหมือนรากฟัน นะครับ เนี่ยก็จะมีความคมชัดและจะขยับขยับมีเส้นมีความเก่าของ เนื้อหาแล้วก็ มีการแตกปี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 คือบ่งบอกได้ถึงความเก่า มา เรามาดูด้านข้างกันด้านหลังด้านข้างต้องพระเครื่องเนี่ยเราต้องดูหลายๆด้านต้องต่างคนต่างจินตนาการคือการดูแตกต่าง ไม่ใช่ประเด็นการขัดแย้งหรือว่าอะไรก็ตามแต่บางคนดูอย่างนี้บางกลุ่มดูอย่างนั้นแต่ ตำราแท้เนี่ยมันมีแค่ตำราเดียวกันก็คือดูแบบเดียวกัน ผมดูแท้คนที่เขาเป็นเขาก็ดูแท้แบบเดียวกับผมนะครับ เห็นไหมครับด้านองค์เนี้ย พิเศษจะเป็นพระที่ค่อนข้างมีความหนาที่ท่านเห็นนี่คือเป็นพระที่เขามีการ รูปบางคนบอกรูปบางคนบอกว่าแต่งตะไบแต่จริงๆผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นการนำอุปกรณ์เนี่ยมาปัดคราบพิกุที่มันจับแน่นเนี่ยออกไปนะครับปัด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 โดยสมัยก่อนเนี่ยเขาไม่ได้คิดว่าพระจะมีราคาค่างวดที่มันมีราคามูลค่าที่แพง ก็เลยมีการที่มันปัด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 ไปเนี่ยทำให้ ที่สิ่งที่เราเห็นเนี่ยมันก็ทำให้มีการมีร่องรอยการขูดการคูด นะครับของ องค์พระนะครับ ด้านหลังเนี่ยจะเห็นได้ชัดเลยนะครับว่ามีรอยคล้ายๆเป็นรอยแบบฝนขูดขูดอันเนี้ยคืออย่างที่ผมบอกเป็นเหมือนด้านข้างเลยในพระวัดเกตเนี่ยมีแทบทุกองค์ที่มีการเนี่ยมีการร่องรอยของคล้ายๆ เป็นตะไบหรือว่าเป็นร่องรอยของการปัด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 คือไม่มีใครสามารถที่จะมาชี้ชัดได้ว่าไอ้วัสดุที่เขานำมาแต่งเนี่ยคือเป็นอะไรหรือนำมาเอาคราบพิกุออกเนี่ยเป็นอะไรนะครับไม่มีใครอย่างรู้ได้และคราบแดงๆนะครับก็จะมีให้เห็น แทบทุกพิมพ์ของพระสมเด็จวัดเกศไชโยที่แท้ทันเจ้าบุญสมเด็จพระพุทธจารย์โตรังสีก็จะเห็นได้ครับมีคราบแดงๆเป็นฝุ่นแดงๆด้านหลังเนี่ยจะเห็นได้ชัดเลยนะครับเนื่องจากว่าเป็นพระที่อยู่ในกุด้วยนะครับ ด้านข้างเนี่ยเห็นไหม ถ้าเพื่อนๆจะสังเกตเห็นเนี่ยเพื่อนๆเห็นว่า ด้านข้างซ้ายขวาแต่ละข้างเนี่ยไม่เท่ากันด้านเนี้ยเหมือนกับว่า ตัดแล้วก็ ชิดขอบกระจกแต่ด้านเนี้ยคือตัดแล้วห่างออกขอบจากกระจกไปแต่เนื้อเนี่ยโหหนามากแล้วก็เป็นเนื้อเป็นพระเนื้อเยอะนะครับเห็นไหม เนี่ยมีการแต่งแล้วก็มีการทิ้งคราบความเก่าให้ท่านได้เห็นเห็นไหมครับเรามาดูด้านบนกันบ้างด้านบน เห็นไหมครับ จะไม่ตรงซะทีเดียวจะมีการ slope ทรุดตัวนะครับทำให้เราดูง่ายต่อการพิจารณาเช่นกันนะครับเห็นไหมนี่ด้านบนอันนี้ด้านล่าง อันนี้ด้านล่างนะเห็นไหมเนี่ย ก็มีการ slope จะพระจะไม่ตรงซะทีเดียวมีการปิๆแตกๆนะครับทำให้เราดูแล้วเนี่ยก็ ดูในความเป็นธรรมชาติอีกแบบอย่างหนึ่งนะครับเห็นไหมครับ ก็ทำให้เราดูแล้วก็เราก็เข้าใจแล้วก็พิจารณาจุดเป็นจุด ที่สามารถที่จะพิจารณาความ เก๊แท้ได้นะครับ ก็ เพื่อนๆเห็นไหมครับ ว่า ฐานเนี่ย ชั้นที่ นับจากข้างบนลงมานะครับชั้นที่2ชั้นที่3เนี่ย จะติดกันตรงระหว่างชั้นที่2ชั้นที่3เนี่ยจะติดกันตรงนี้จะมีเส้นแตกอยู่ตรงนี้นะฮะบริเวณนี้จะแบบคล้ายๆเส้นแตกพาดออกมาติดกันนะฮะ เป็นตำหนิในแม่พิมพ์นะครับของพระสมเด็จวัดเกศไชโยครับพิมพ์7ชั้น นักเลงโตนะครับ แต่ จุดที่ผมจ่ายตังค์เนี่ย เพื่อนๆรู้ไหมว่าผมดูอะไร นี่ เพื่อนๆเห็นไหมครับว่าเข่าเนี่ยจะเป็นตุ่มๆเป็นเม็ดๆออกเป็นก้อนๆออกมาเลยและ หัวตรงหัวเข่าเนี่ยเหมือนกับเป็นตุ่มๆด้านบนมันจะใหญ่ด้านล่างมันจะเล็ก ตรงเนี้ยเป็นจุดพิจารณาการจ่ายตังค์ของผม อันนี้ผมบอกเพื่อนๆนะครับเห็นไหมครับ ข้างนี้จะเห็นชัดมากเพราะพระที่ผ่านการใช้เนี่ยจะเห็นได้ชัดเลยนะครับว่า หัวจะโตๆ เหมือนกับว่าหัวเข่าจะโตๆและตรงช่วงต้นขาเนี่ยต้นขาคือต้นหน้าขาเนี่ยจะเล็กๆรีบๆหัวเข่าจะโตๆนะครับส่วนด้านนี้อันเนี้ยคือกดมาไม่คือพระเขาเป็นพระหนาไม่ได้เป็นพระที่บางอาจจะกดข้างนี้แล้วมันอาจจะไม่ติดพิมพ์นะครับก็ยังไงก็ตามแต่ก็ถือว่าเป็นพระที่ดูง่ายนะครับเข้าใจง่ายแต่ตรงนี้ที่ผมบอกเพื่อนๆเนี่ยตรงตุ่มเข่าเนี่ยผมจะขยายรูปขึ้นมาให้เพื่อนได้ดูนะตรงนี้นะโอ้โหลึกเหมือนเหวเลยนะผมบอกให้ฟังนะลึกมากๆนะครับแล้วก็ มีความคมชัดตุ่มเป็นตุ่มด้านหลังของตุ่มเนี่ย จะดูแบบ slope เข้าไปด้านหลังเหมือนกับว่าหัวเข่าปูดๆและ ด้านในจะเล็กๆนะครับก็เป็นจุดจ่ายตังค์ที่ผมดูในการ ศึกษาและสะสมของพระสมเด็จพระเกศพิมพ์นี้ ก็ และ ที่ผ่านไปคือ1จุด จ่ายตังค์จุดที่2ที่ผมดูก็คือเนี่ยเห็นไหมครับ ความคมชัดของ ปลายฐานเนี่ยจะมีความคมชัดและก็ผิวมากๆมีความคมชัดผิวมากเหมือนมีดโกนเลยความคมชัดเนี่ยนะครับเห็นไหมเนี่ยคมชัดมากฐานล่างฐานนี้ปลายฐานนะจะมีความคมชัดมากๆเนี่ยคมมากๆเลยนะ เห็นไหมฮะ เนี่ยความคมชัด นะครับ ก็ทำให้ ดูแล้วก็เราก็สามารถที่จะเข้าใจแล้วก็พิจารณาง่าย คือต้องบอกเพื่อนๆนิดนึงว่า วัดเกศไชโยเนี่ยเป็นพระที่ มีความเก่าอายุอานามเป็นร้อยปีนะครับ กับพระที่เพิ่งทำใหม่เนี่ยประมาณ10 ปี 20 ปี 30 ปีเนี่ยมันสามารถที่จะ แยกแยะแล้วก็ สามารถที่จะแยกความแตกต่างระหว่างความเก่าความใหม่ได้ ก็อยากจะฝากเพื่อนๆนะครับที่ ศึกษา นิยมชมชอบพระเครื่องเช่นเดียวกับผมนะครับให้ศึกษาพระแท้จากองค์จริงนะครับแล้วก็สับเปลี่ยนหมุนเวียนเปลี่ยนมือเพื่อที่ว่าจะมี การได้ดูองค์ต่อๆไปนะครับก็ลองไปศึกษาพระกับคนที่เขามีความรู้ความสามารถนะครับได้ทุกที่ครับก็คนที่เขามีความรู้ความสามารถมีมากมายนะครับแต่ถ้าเผื่อเพื่อนๆท่านใดไม่เข้าใจในความรู้ ก็สามารถที่จะ inbox แล้วก็หรือว่าจะติดต่อมาช่องทางที่สามารถที่ติดต่อมาหาผมได้ผมก็ในสิ่งที่ผมรู้ผมก็จะบอกเพื่อนๆไปนะครับ ก็ วันนี้ ก็ถือได้ว่าผมได้นำเอา พระวัดเกศไชโยพิมพ์7ชั้นนักเลงโตหรือว่าแขนติ่งเนี่ยมาให้เพื่อนๆได้ศึกษาพร้อมเพรียงกันนะครับก็ฝากไว้นะครับถ้าเผื่อท่านใดมีพระที่ผมได้นำมาให้เพื่อนๆดูแบบตรงนี้นะครับก็สามารถที่จะมา ให้ผมเช่าบูชาได้ถ้าสวยๆผมรับเช่าองค์ละหลักล้านนะครับ ถ้าเผื่อเพื่อนๆมีพรรคพวกเพื่อนบ้านพวกพ้องนะครับ ผมมีค่านำพาค่าแนะนำ 20% นะครับสำหรับคนที่แนะนำพรรคพวกพวกพ้องมานะครับก็ไม่ต้องดูพระเป็นก็เล่นพระได้นะครับสำหรับผมนะครับก็วันนี้ก็ ถือได้ว่าการดูพระแท้อย่างถูกวิธีแล้วก็เป็นการอธิบาย ความเดิมของพระ นะครับให้เพื่อนๆได้ศึกษา พยายามเรียนรู้นะครับให้มากๆแต่ที่สำคัญคืออย่าเล่นพระและดูในหนังสืออย่างเดียวเพราะเราจะไม่สามารถที่จะจดจำขนาดของพระนั้นๆได้นะครับก็ฝากเพื่อนๆไว้ตรงนี้นิดนึงนะครับว่า อันดับแรกเลยเราต้อง เน้นๆเลยนะครับว่าต้องดูให้ พระเนี่ยควบคู่กับหนังสือต้องมีพระแท้ดูควบคู่กับหนังสือ ดูหนังสือไปด้วยดูพระไปด้วยก็จะเกิดความชำนาญแบบขึ้นลิฟต์แบบรวดเร็วนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆเล่นแต่หนังสืออย่างเดียวก็คือไม่สามารถที่จะจดจำขนาดของพระนั้นได้มันจะยากมากๆนะครับก็ถ้าเผื่อเพื่อนๆท่านใดที่อยากให้ผมเช่าบูชาก็สามารถจะมาหาผมพบปะพูดคุยกับผมได้อาทิตย์แรกของเดือนอาทิตย์ที่3ของเดือนนะครับที่ร้านคุณพระคุ้มครองสาขาจังหวัดนนทบุรีนะครับอยู่ติดกับวงเวียนพระราม5นะครับอยู่ฝั่งเดียวกับมหาลัยราชพฤกษ์นะครับอยู่ตรงข้ามร้านอาหารเสน่ห์ปลาจวัก นะครับสามารถเดินทางกันมาได้นะครับมาก็ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับเข้าไปกดติดตามนะครับ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้น้องอ้วนลอยฟ้าด้วยนะครับแล้วก็ผู้ติดตามนะครับที่อยู่ใน TikTok ทุกคนนะครับอย่าลืมนะครับเข้าไปติดตามกันที่ YouTube อ้วนลอยฟ้าคุณพระคุ้มครองด้วยนะครับฝากเพื่อนๆนะครับด้วยนะครับ สำหรับคอมเมนต์ดีๆนะครับของแฟนเพจ FC อ้วนลอยฟ้าทุกท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องทางทุกๆช่องทางที่ติดต่อสามารถติดต่อผมได้นะครับจะคอมเมนต์แล้วก็ทิ้งเบอร์โทรศัพท์โทรกลับก็ได้หรือว่าจะ ติดต่อ inbox เข้ามาก็ได้นะครับที่แล้วก็มาคอมเมนต์ว่าเอ้ยได้คอมเมนต์มาแล้วนะครับแล้วเราดูว่าคอมเมนต์ไหนถูกใจนะครับผมจะแจกเสื้อที่ขึ้นอยู่ด้านบนนี้นะครับให้ท่านได้รับเสื้อ FC แฟนเพจอ้วนลอยฟ้านะครับนำไปใส่นะครับเพื่อระลึกนึกถึงกันนะครับผม ก็ขอบคุณนะครับสำหรับคอมเมนต์ที่ดีๆต่างๆนะครับที่จะเป็นประโยชน์กับเพื่อน ที่สนใจและนิยมชมชอบพระเครื่องเช่นกันครับผมขอบคุณนะครับ